เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์
หักมุมมากเมื่อกี้ยังความรักอยู่เลยนี่มาเรื่องราวของคดีระหว่างคุณนกอุศนีกับคุณจักจั่นนะคะ
ยังไงคะ อืม ค่ะ
มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางรายการรายการหนึ่งแล้วกันเนาะก็รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีนะคะของคุณนกอุษณีนะคะกับคุณจักจั่นว่านายประยุทธ์เพชรคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
รองโฆษกสำนัก
ชื่ออะไรนะนายอะไรนะคะดิฉันหันไปมองดิฉันตกใจเลย
ประยุทธ์
อ๋อ
เพชรคุณ
คุณ คุณประยุทธ์หรือนายประยุทธ์
เพชรคุณ
อ๋อ
นี่เขาเป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดเผยความคืบหน้านะคะคดีพิจารณาสั่งของอคดีคุณนกอุษณีแล้วก็คุณจักรจันทร์เนี่ยในคดีว่า
ค่ะ
หมิ่นประมาทใส่ความคุณจักรจันทร์นะคะนักแสดงสาวทำนองว่าเป็นคนที่มีโลกสองใบ
อืม
คดีนี้เนี่ยหลังจากพนักงานสอบสวนนะคะสำนักงานบางเขนนะคะสรุปสำนวนพร้อมกับเห็นสมควรสั่งฟ้องคุณนกอุษณีให้พนักืงานอัยการเนี่ยนะคะ
ค่ะ อ ม
พิจารณาคดีทั้งหมดห้าคดีด้วยกันอู้เยอะมากเลยนะ
ค่ะ โอ
พ้บว่าพยานหลักฐานในคดีอ้าวยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะไม่พอนั่นเองจะมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนสำนักงานบางเขนเนี่ยนะคะสอบพยานเพิ่ม
ค่ะ
เพื่อความกระจ่างชัดเจนแล้วก็คดีนี้เนี่ย
ไหนคุณคุณต้องโอ๋อย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งดิฉันขอขัดนิดนึงอันไหนคำว่าห้าคดีคะของคุณ
ทำไม นี่ไง คดีอาญา
คดีอาญาห้าไม่ใช่เหรอคะ
ใช่คดีอาญาห้า
สำนักงานอัยการคดีอาญาห้า
อ๋อไม่ใช่ห้าคดี
ไม่ใช่ห้าคดีค่ะคุณคะขอแก้ตรงนี้นะคุณผู้ชม
ฉันนึกว่าห้าคดี
คดีอาญาห้าคือเขตห้าอะไรแบบนี้
อ๋อเพราะว่าเห็นบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยจะเรื่องของการสร้างโลกสองใบการใส่ความอะไรต่างๆก็เลยคิดว่ามันเป็นคดีคดีแจงอ๋อ
ค่ะ อ่า นั่นมันคืออันเดียวกัน นั่นคืออันเดียวกันคุณคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะขอแก้ตรงนี้นะคุณผู้ชมรวมไปถึงค่ะในส่วนนี้เนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลไม่เพียงพอ
ค่ะ อืม
หลักฐานยังไม่เพียงพอค่ะจึงมีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยนะ
อืม
ก็ต้องไปรวบรวมหลักฐานมาเพิ่มเติมเพื่อความกระจ่างและชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ตรงนี้เขาบอกแบบนี้เลยค่ะว่าจะมีการนัดกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ สิงหาคมช่วงเวลา เก้านาฬิกา
อ่ะเตรียม
เดี๋ยวเราส่งทีมข่าวไปคุณต้องโอดคุณต้องไป
อีกแล้ว
คุณต้องไปลงพื้นที่
เหตุเกิดเหรอ
ใช่เหตุเกิดเป็นข่าวดูมายานะคะต้องไป
เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์